สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่ Arknights นะจ๊ะวันนี้เป็นตู้ใหม่ นะ แต่ปกติเราก็ไม่เปิดตู้ถาวรอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็แหย่สักสิบละกันเผื่อเราจะได้ห้าดาวนะคะเออ ห้าดาวเนี่ยมันจะเป็น ตัวใหม่กับอันนี้หรอคาตาบิเล่ก็เลิศอยู่เหมือนกันเอออยากได้อยู่มาดูว่าจะได้ตรงตู้ไหมหรือว่าจะแตกทองหรือเปล่านะพี่อะไรนะ เอ็กซ์ คิว นะคะ สายเคียวหกดาวตัวแรกของเกมนะคะเรื่องนี้ตัวแรกหรือเปล่าตัวแรกปะไม่รู้เหมือนกันนะคะเออพอโมดูลด้วยรัดคิวสุดๆนะ เรื่องนี้ อ่ะมา ว้ายทองว้ายหกดาวหกดาวจ้ะมาว่าพี่ว้ายอุ้ยเลยหรอเรื่องนี้มาเลย เอ็กคิว อุ้ย อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะถ้าหลุดขอเป็นไซเรนได้ไหมหรือไม่ก็ไนติงเกลพูดกันตรงๆเฮ้ย โห ตัวแรกเลยเหรอ
처음 뵙겠 습니다.
จบ
당신이 박사님,
จบ
우리 애들이 항상 신세를 지고 있습니다.
โฮหนึ่ง เอามาทำไม
녀석들이
เอามาทำไมเรื่องนี้
피해를 끼치고 있진 않겠죠?
เนี่ยไม่อยากได้ของจริงทำไม
사무소 명함
มันไม่เป็นไนติงเกล
받으시죠.
เครียดแล้วหลุดด้วยประเด็นอีลีเอ้ย โอ้ฮาดาก็ไม่ออกอ่ะฉันล้างสังหรณ์อีกสักสิบละกันเมื่อกี้ใช้ตั๋วเองนี่ก็ตั๋วเหมือนกัน อ๋อมันคนคนละคนละ process กันใช่ไหมไอแบบเก่าเราก็ยังนับอยู่ใช่ไหมอันนี้มันก็พิเศษมาอีกใช่ไหม อุ้ยทองอีกแล้ว หกดาวสองรอบติดไปเลยสิคะเรื่องนี้อุ้ยการันตีหรือเปล่าเพราะฉันหลุดทองไปแล้วหนึ่งแมตช์อุ้ย ทำไมตู้นี้มันหกดาวดีจังโอ้ โอ้ อุ้ยออกได้ไหม มันลางบอกแล้วว่าลางสังหรณ์มันออกว่ายี่สิบมันต้องออกทอง ออกแล้วเหรอ สองทองได้ไหมลุ้นกัน โอ้ยนู่นเนี่ย
찰카즈의 운경 머드랍다.
สองทองหลุดหมด จบไม่มีวาสนาต่อกันแล้วล่ะก็พอสำนีละเนาะ
번이나
มันมัดโพหนึ่งไปเลยเรื่องนี้
로드 사이 를 구해준 건 이젠 은혜를
จบมันไม่มีวาสนาหรอก เอ็กคิว เนี่ยพูดกันตรงๆ ก็แล้วแต่ให้โอกาสสองรอบ ออกออกทองเลยแล้วไม่เอาก็แล้วแต่นะ เชิดดิ เชิดนักกันตอดคังไปเลยปะไม่มี execute คาร่าหรอ เฮ้ยไม่รอดหรอกนะ อีพวกเคียว รอเคียว limited หกดาวตัวแรกของเกมดีกว่าเรื่องนี้ พวกเอาเตอร์ โบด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 นะ อ่ะ โอเคประมาณนี้นะพี่เขาไม่รักก็ไม่ต้องมานะคะ ให้โอกาสสองรอบ second chance one chance ก็แล้วแก่ก็ไม่มาก็แล้วแต่ ก็ใครเปิดก็โชคดีละกันนะคะ เขาว่าก็เป็นตัวที่ดูดีนะจ๊ะ ถ้าได้ตีแล้วก็ก็ถือว่ายืนเลนเป็นพี่เสีย ได้เลยนะเขาบอก แล้วก็โมดูลก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะทำให้ตัวเองดูดี นะจ๊ะ แต่ก็ข้อเสียนะคะ ถ้าไม่ตีก็ไม่ฮิวแล้วก็ไม่รับฮิวคนอื่นด้วยนะจ๊ะ อืม โอเคประมาณนี้นะจ๊ะ ใครเปิดก็นั่นแหละนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตู้หน้านะจ๊ะว่าเป็นอะไร เป็นแกะหรือว่าเป็นยายไทพอนยายธนูยายธนูเขาบอกว่าเลิศต้องต้องเปิดว่าสั้น อ่ะเดี๋ยวค่อยไปให้โอกาสยายธนูแล้วกัน ทุกคนต้องได้โอกาสสักหนึ่งครั้งนะคะในชีวิต ไปละบ๊ายบายโชคดีนะคะทุกคน